สวัสดีครับ อยู่ผมเองนะครับ Lixy Adric ก็วันนี้ไม่ได้จะมา custom หรืออะไรนะครับ ก็ผมจะขอบอกนะครับว่าช่องเก่าของผมเนี่ยจะบินและหายไป ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่คอยกดติดตาม support ผมมาตลอดนะครับ สาเหตุที่ช่องผมบินเนี่ย เพราะว่าอายุของผมไม่ถึงเกณฑ์นะครับ ก็ช่องของผมจะกลับมาในช่องที่ไม่มีผู้ติดตามนะครับ หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่จะเข้าใจผมนะครับ ก็ทุกช่องที่ลงคลิปนี้เนี่ย จะส่งลิงก์ของช่องผมไปให้ทางใต้ description นะครับ ทุกๆคนในฮาไคเนี่ยจะร่วมมือในการประกาศทุกคนนะครับ ว่าช่องของผมนั้นหายไปแล้ว ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมาติดตามช่องใหม่ของผมนะครับ สวัสดีครับ